สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ พามาดู การเก็บงานมีดอีเหน็บเล็กนะครับ เป็นการทำคม หวานๆนะครับคมตัดกระดาษนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำมีดนะครับ เพิ่มความคมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งครับ double คมนะครับ ก็ <coughs> หลังจากที่ขัดสายพานเสร็จก็จะมา เก็บงานนะครับ เพื่อให้เสี้ยนเพื่อให้ เสี้ยนเหล็ก อันเล็กๆนะครับ ตัดให้มันหมดนะครับ นะครับเหล็กเล็ก ชุดนี้เรียกได้ว่าคมกริบเลยนะครับ <coughs> ตอนนี้เหล็กก็ราคาขึ้นนะครับผม อีเหน็บเล็กผมก็จะขยับราคานะครับขอเพิ่มราคาขึ้นไปอีกสักนิดสักหน่อยนะครับ ทำเสร็จก็ต้องเทสทุกอันนะครับถ้าไม่คมก็ต้องไปเก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับ อย่างเล่มนี้นะครับเทสดูแล้วนะครับ ความคมยังไม่ได้ที่นะครับ ก็จะมาขัดสายพานเพิ่มนะครับ เนี่ยครับกว่าจะได้มาแต่ละเล่มนะครับ เนี่ยครับคมหวานๆเลยครับ นี่เป็นกระดาษอ่อนนะครับเนี่ยครับ อ่อนเลยนะครับ ไม่ใช่กระดาษ A4 นะครับ เป็นกระดาษรายงานนะครับ ซึ่งจะอ่อนกว่า A4 นะครับ ปาดยากนะครับ ถ้าไม่คมจริงเนี่ย ไม่เข้าง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ หวานจริงๆครับผม นี่ครับกว่าจะได้แต่ละเล่มนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line นะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะครับ กลุ่ม Facebook ด้วยนะครับ อีเหน็บเล็กนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรด้วยนะครับ สวัสดีครับ